เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะได้หรือไม่ได้ครับ เฮ้ย โอ้โห ได้จริงๆครับ โอ้โห เก่งมากเลย ว้าว ตัวใหญ่ด้วย เดี๋ยวเอามาถ่ายรูปหน่อย โอ้โห นี่กิ้งก่า แบบสายพันธุ์หายากนะครับเนี่ย ไม่มีในโลกนี้นะเนี่ย ไม่
มาดิเว้ย
เดี๋ยวเราจะไปล่ากิ้งก่ากันนะครับ มากับน้องช็อกเกอร์กับน้องวินเดอร์
ถึงมันจะมีปีกแต่มันก็ร่อนได้ ขึ้นแล้ว ขึ้นยัง
นี่คือเซียนครับ น้องช็อกเกอร์ จับมาหลายพันตัวแล้วนะครับ ดูที่การที่เขาจับครับเขาจับยังไง
นี่มันอยู่ข้างคุณมันอยู่ข้างนู้น
เฮ้ยตัวใหญ่จริงด้วย ตัวใหญ่จริง เห็นไหมครับท่านผู้ชม นั่นคือกิ้งก่ายักษ์ครับ ตัวใหญ่จริงๆนะ
เขี่ยมันลงมาเลย
ฮะมันจะวิ่งหนีไหมถ้าเอาลงมา เฮ้ย เหมือนจะโดนแล้วครับ ซูมเข้าไปดูใกล้ๆน้องช็อกเกอร์คล้องแต่คอแล้วครับ สุดยอดครับ ไม่พลาด
เขาสุดยอดเลย
พลาดไหมนะ
ไม่
โอ้โหเนี่ยครับ ตัวนี้ใหญ่จริงๆใหญ่กว่าทุกตัวเลยนะครับนี่
ตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้
ไม่ใช่ตัวเมียตัวผู้เนี่ยมันไม่
ทำได้ไงครับเนี่ย
น่าจะตัว
ได้อ้วน
เมียละมั้ง
โอ้โห นี่ถือว่าเซียนมากเลยครับ น้องช็อกเกอร์ เซียนกิ้งก่าครับ เฮ้ย
อีกแล้ว
เฮ้ย ออกได้ไงอ่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยน้องหูแล้วเอาไป
เออ เฮ้ยทำไมมันจะออกได้
ไม่รู้สิ
เราต้องหาอะไรที่มันเล็กกว่านี้หรือเปล่า เฮ้ยแต่มันก็ติดพุงได้ด้วยนะ มันออกไม่ได้หรอก มันติดแค่นั้น ใช่ไหม
ใช่ แล้วมันก็กัด
เออ มันจะกัดพวกเราดิ ได้รู้ได้ไงว่าเอาไม้ไปทำ นี่คือเซียนนะครับ น้องช็อกเกอร์ครับ จับมาเป็นพันตัวแล้วครับเนี่ย สังเกตวิธีการจับ โอ้โห จับแบบไม่น่ากลัวเลยครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปออกรายการชื่อซูเปอร์เทนไหมเนี่ย คือตัวนี้ตัวผู้หญิงตัวผู้ชายเนี่ย
อันนี้ตัวผู้หญิง อันนี้ก็ตัวผู้หญิง
เออ
ตัวผู้หญิงมันหาง่ายตัวผู้ชายมันหายาก
เอาล่ะ เนื่องจากอะไร
เนื่องจากเพราะว่ามันมีตัวเมียเยอะ
อะไรของมึงเนี่ย
หรือว่าเราต้องหาตะข่ายเล็กกว่านี้วะ
ไอ้มอสอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน เดี๋ยวก็ติดคอตายหรอก
<laughs>
กระเด็น นี่ออกมาแล้ว กานี่งงเลยครับทุกคน น่ะเอามันออก
นี่คือวิธีการจับกิ้งก่านะครับ
ทำไมนายต้องออกเนอะ
ตอนนี้ฝนกำลังจะตกนะครับเดี๋ยวเราจะหยุดการค้นหากิ้งก่ายักษ์กันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ได้3 ตัวนะครับใช้เวลาไม่นานแป๊บเดียวเองนะครับ แต่ตัวใหญ่มากนะครับ กิ้งก่ายักษ์ ครับผม เดี๋ยวเราจะพักกันสักพักนะครับเพราะฝนจะตก เดี๋ยวเราจะ หากินข้าวอ่ะน้องๆพาน้องๆกินข้าวกันนะครับ หลังจากที่เราไปล่ากิ้งก่ากันมาเหนื่อยๆนะครับเราก็จะมาพักกินข้าวกันนะครับ นี่คือร้านอาหาร ประจำของพวกเรานะครับ อันนี้น้องวินเนอร์นะครับเอ้ย
เราก็มีเบกกิ้งโซดา
น้องวินเนอร์นะครับคนนี้ส่วนนี้ก็เป็นน้องช็อกเกอร์ครับแล้วก็น้อง
สวัสดีค่ะ
นีน่าครับ น้องไอเดียเราจะเริ่มรับประทานอาหารกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหมือนฝนจะตกครับเราไม่สามารถที่จะไป ล่า กิ้งก่าได้เหมือนเดิมนะครับ ก็เลยหยุดภารกิจนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ณัฐพัชร์ โฟโต้ด้วยนะครับ ฝนตกครับเราก็เลยหยุดทำการออกล่ากิ้งก่ากันนะครับ ตอนนี้เราจะมาเล่น หันมาเล่นดนตรีแทนนะครับอันนี้คือน้อง ไอเดียนะครับ <laughs> น้องไอเดียนะครับลูกแม่บุ๋มนะครับคนนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นน้องช็อกเกอร์ครับ น้องช็อกเกอร์กับน้อง วินเนอร์นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปลง YouTube กันนะครับเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ อ่ะบรรเลงเพลงจัดไป
แจ้งเนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย